โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะอีกแล้วนั่นเอง และคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ Enjoy จะมาสุ่ม skin ของ Violet นะคะ Dimension Breaker นะคะ เป็น skin เก่าที่กลับมาขายใหม่นั่นเอง skin Dimension Breaker พวกนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราเข้าไปเล่นในเกมเนี่ย creep ก็เปลี่ยนนะคะ ป้อมก็เปลี่ยนไปนั่นแหละ มันจึงทำให้ราคาค่อนข้างสูงนะคะเมื่อก่อนเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะได้ง่ายหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันกลับมาขายรอบที่ 2 แล้วทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่า Enjoy จะเสียกี่คูปอง ไปค่ะทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปสุ่มกันนะคะ ก็ต้องแวะไปเติมคูปองกันก่อนนั่นเอง จัดไปเลยจ้า
โกลเด้นเติมเกมค่ะ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดและก็แบบจุกๆนะคะ ที่เขาอัปเดตราคามาใหม่ ง่ายๆค่ะทุกคน เพียง add ไลน์ไปที่ @golden เติมเกมนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ และเขาก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ หากใครที่สนใจ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เติมคูปองมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จัดไป 5,102 คูปองนะคะ ก็คาดหวังไว้ว่าไม่น่าจะเกิน 3,000 คูปอง จะอยู่หรือเปล่านี่แหละประเด็น และเราก็เลือกรางวัลไว้รอเลยค่ะทุกคนอ่ะ Enjoy เลือกไว้ 3 ตัวนะคะ บูตพลังไปเพิ่มโอกาสรับรางวัล 5 เท่าค่ะ กดไปตรงนี้ ราคามันก็จะเพิ่มมา 355 คูปองค่ะทุกคนกดไปเลยนะคะ 5 ครั้งจัดมา โอเค มันก็จะเป็นรูปกระต่ายนะคะ แล้วก็มีอีโมจิด้วยนั่นเอง โอเค แล้วก็สามารถเอาเหรียญมาแลก skin ได้อีกทุกคน โอเค ทุกคนเราก็จะกดไปกันต่อนะคะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 395 คูปองและจัดมารอบที่ 2 ออกเลยเปล่า โอ้โหถ้าออกเลยนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะทุกคน กดต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โห กระต่ายออกรัวๆนะคะ จังหวะนี้คูปองฉันก็ลดรัวๆเหมือนกันนะคะ หมดไปแล้วเกือบ 2,000 คูปอง เฮ้ย หมดไปแล้ว 2,000 นี่หว่า กดต่อ เฮ้ย ยังไม่มานะคะทุกคน อีกรอบ ใจคอเริ่มไม่ดีนะคะ กระต่ายเริ่มไม่ออก เฮ้ย มันคิดว่ามันจะออกนะคะ มันหมุนแบบช้าๆมากเลยอะเฮ้ย ออกได้แล้ว ออกได้แล้วมั้ง คูปองจะไม่พอ เฮ้ย ไม่ออกอะเดี๋ยวนะ เรามาดูคลังรางวัลก่อนนะคะ สามารถเลือกก็เปิดได้ 6 ครั้งนะคะ จัดไป ออกไหมอุ๊ยก็ยังไม่มา คือตอนนี้เราหมดไป 4,000 คูปองแล้วทุกคน กดไปอีกดิ เอ้า ไม่ออกเลยอะอะไรกันครับเนี่ย ไหนขอลองกด 1 ครั้ง 1 ครั้ง วัดดวงวัดใจ เฮ้ย ไม่ออกเลยอะจะหมดแล้วนะ เฮ้ย หมดแล้วจริงๆ กดต่อไม่ได้แล้วนะคะ คูปองไม่พอไม่ออกจริงว่ะ 4,000 กว่าคูปอง
2 hours later.
โอเคทุกคน ตอนแรกเราเหลืออยู่ 300 กว่าคูปองนะคะ Enjoy เนี่ยเพิ่มคูปองมาอีก 3,700 นะคะ ก็จะเป็น 4,000 แล้วก็รวมของเก่าด้วยเนี่ยประมาณ 8,000 กว่าไปแล้วนะคะ กดกันต่อนะคะจังหวะนี้ รอบนี้เนี่ยจะลองไม่บูท5เท่าดูนะคะ กดไป 5 ครั้ง 145 คูปอง มาเลยหรือเปล่า ก็ยังไม่มาอยู่ดีนะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย มารอบที่เท่าไหร่ รอบที่2โอเค มันมาแล้วนะคะทุกคน ไม่ตายเถอะ มันเสียไป 290 นะคะถ้า Enjoy ไม่บูทเนี่ย เราสามารถกดได้นี่หว่า ก็คือไม่ต้องเติมเพิ่มเข้ามาอีกนะ มันก็จะไม่เสียเกิน 5,000 สรุปแล้วเนี่ย Enjoy ได้ skin นี้มาในราคา 5,000 นิดๆค่ะทุกคน ไม่ถึง 6,000 นะ ที่เติมเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้ถือว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ โอเค เอาไว้เป็นกิจกรรมหน้าละกันค่ะทุกคน นี่ แล้วเราก็มาแลกรางวัลกระต่ายด้วยนะคะ อันดับแรกเลยทุกคน นี่ เราจะแลกตัวนี้ไปนะคะ เป็นของเอมิลี่ตัวนี้ยืนยันไป เรียบร้อยมา1ตัว อีก1ตัวเนี่ยเราขอเป็นแม็กละกันนะคะ เรียบร้อย ตอนนี้เหลืออยู่59ชิ้นก็จะได้เป็น skin ของเคสตัวนี้ปลาหมึกยักษ์นั่นเองจัดมา ก็น่าจะได้มาทั้ง3 skin หรือเปล่า มันน่าจะมีฮีโร่ด้วยนะคะ เหลือ13ชิ้นน่ะ เรามารับรางวัลกันดีกว่าค่ะทุกคนตัวแรกนะคะ เป็น skin ของเจ้าเครสเองกดไปเลย
I bring the ocean's fury.
โอเค ก็จะเป็น skin ที่ Enjoy เนี่ยไม่มีนั่นเองเนาะ ตัวที่2นะคะ น่าจะเป็น ฮีโร่ โอเค อันนี้เป็นฮีโร่นะคะ ที่ Enjoy ยังไม่มี และตัวที่3 อันนี้น่าจะเป็น skin
What is my target?
เรียบร้อยนะคะ skin ของเอมิลี่ตัวนี้ และ skin ที่เรารอคอยนะคะ ก็กดรับไปเลย
次元の力、変身。
ทุกคนและตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Dimension Breaker ตัวแรกนะคะของ Enjoy ที่มีนะ ราคามันก็ไม่ต่างกับMythical เลยนะ เอาจริงๆ ราคาใกล้เคียงกันมาก นี่ไงกรอบโปรไฟล์มันน่าจะฟุ้งฟิ้งบ้างเนาะ มันไม่ใส่แบบเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งมาบ้างเลยอะ ทุกคนเรามาต่อกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เข้ามาในวันนี้นะคะ นี่เลยวงแหวนเวทแสงจันทร์นั่นเอง skin พวกนี้เนี่ยเคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะ Enjoy เคยสุ่มไปแล้วเหมือนกันนี่ค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ยังมีไม่ครบนะคะซึ่งตอนนี้ Enjoy ขาดอยู่แค่1 skin นะคะเป็นของโอเมนนั่นเองนอกนั้นก็คือมีครบแล้วนะทุกคนสำหรับโอเมนเนี่ยใช้แค่12เหรียญนะคะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ซื้อคัมภีร์ไปก่อนเลยทุกคน150คูปองจัดไป ซึ่ง Enjoy มีคัมภีร์อยู่แล้วเนี่ย150ชิ้นทุกคนอาจจะไม่ได้เสียคูปองเยอะนะคะเดี๋ยวเรากดไปเลยรอบแรกนะคะสุ่ม5ครั้ง น่าจะสุ่มได้แค่4ครั้งนะทุกคนเรามีคูปองอยู่200นั่นเองเปิดมา อุ้ย4ชิ้นนะคะรอบที่2โอ้ my god เฮ้ยได้อันนี้ด้วยท่าวาร์ปนะคะเปิดไปต่อนะคะรอบที่3มาเหอะยังไงก็ได้นะคะจังหวะนี้โอ้โหมา6ชิ้นค่ะทุกคน คือตอนนี้เนี่ยได้แล้วนะเพราะว่ามันเสียแค่12ชิ้นนี่ค่ะทุกคนออกง่ายมากนะคะกดไปแค่150คัมภีร์ได้ครบแล้วนั่นเองแล้วถ้ากิจกรรมนี้นะใครที่ยังไม่มีซัก skin เนี่ยถ้าสุ่มไปแล้วได้ครบ40ชิ้นน่ะทุกคนมาแลกตรงนี้นะคะเหมือนจะได้รับทั้ง5 skin เลยนะถือว่าคุ้มมากๆนะทุกคนใช้แค่40เหรียญเองโอเคเอาเป็นว่าแลกเลยละกันไม่รีรอ
I will make your death so beautiful.
เรียบร้อยค่ะทุกคน skin ของโอเมนนะคะ Moonlight ครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะทั้ง5 skin โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดู skin ของ Violet กันดีกว่านะคะ skin ของ Violet ตัวนี้นะคะเปลี่ยนป้อมนะคะเมื่อเวลาเราเข้ามาในเกมนั่นเองส่วน skin ที่เปลี่ยนคลิปเนี่ยน่าจะเป็นของเทลนะคะทุกคนซึ่ง Enjoy เนี่ยยังไม่มีนะคะ
迷ってばかりじゃ何も変えられないよ。
ก็มาดูกันนะคะ skill แรกนะคะเป็นการเคลื่อนที่ นี่ไง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนมันก็จะน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ เขาบอกว่าเอฟเฟกต์เวอร์เวอร์นะคะแล้วก็ skill ที่2นี่ไงโคตรเวอร์ ก็ประมาณนี้นะคะ
ラビットブレイカー。
ส่วน ulti นะทุกคน
アークボイドバスター。
คือต้องบอกว่าครั้งแรกนะคะกับการสัมผัส skin นี้
世界を
คือก็เท่อยู่เหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็มาดูท่าวาร์ปกันดีกว่านะคะ
破滅せよ。
นี่เลย ก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคนโอเคก็จะมีเสียงตัวละครฮีโร่
課題もあるし、最近いつもクマができ。
ที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ แต่ Enjoy ไม่แน่ใจว่ามันไม่มีท่าเต้นหรอหรือยังไงนะคะ ที่แบบเป็นของมันเองอะไรอย่างนี้ คือมันจะพิเศษกว่า skin Mythical ก็ตรงนี้นี่แหละนะคะ ที่ป้อมเนี่ยเป็นตัวของเรานั่นเองนะ คลิปนี้หมดไปประมาณ 3,000-4,000 คูปองใครที่สุ่มแล้วเนี่ยเสียไปเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะหมดเยอะหมดน้อยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
次元水晶を悪用するやつは
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
許さダークボイドバスター。